ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ขอบคุณมากๆนะคะคุณค่ะ พี่เอก พี่เอก
วันนี้ขอกลับก่อนนะพอดีนัดหมอฟันไว้อะ
หักเงินนะ
ลาออกเนอะ
อ่ะล้อเล่นนะ
งั้นไปแล้วเนอะ
เฮ้ยรัก แกบ้าปะเนี่ยจะไม่หาหมอฟันอยู่แล้วอมลูกอมทำไมวะเดี๋ยวก็โดนหมอด่าหรอก
โดนด่าก็ดีจะได้มีเรื่องคุย ไปละ
เฮ้ยไอ้รักเอาลงไปด้วยดิฝนตก
อีเนี่ยมันชอบวิ่งตากฝนพี่หนูแล้วไม่เข้าใจมันจริงๆเลย
คุณการดาจิตตาลักษณ์ค่ะ เชิญที่ช่องตรวจสามได้เลยค่ะ
ค่ะ พี่แพม
นั่งจ้ะ มาฝั่งนี้ นี่เราไม่ได้แปรงฟันตามที่พี่สอนเลยใช่ไหม ไหมขัดฟันล่ะ ได้ใช้บ้างหรือเปล่า
เออ
แล้วพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปกินเยอะลูกอมอ่ะ ยังจะยิ้มอีก
ก็ รักชอบเวลาพี่แพมดุ
พิลึกคนนะเรา ชอบเหรอเวลาโดนดุอะ
ปกติพี่แพมไม่ค่อยพูดอ่ะ ชอบนิ่ง รักไม่รู้ว่าพี่แพมรู้สึกยังไง เนี่ย พี่แพมชอบดึงตึงแบบเนี้ย
เดี๋ยวเถอะ นี่ล้อเลียนพี่เหรอ
เปล่า รักก็แค่ ชอบ เวลาพี่แพมทำหน้าดุ
รัก ทำไมไม่กลับบ้านอีกอะ
ก็ รักรอพี่แพมอยู่ รักมีของใจพี่แพม ไม่ชอบหรอพี่แพม พี่กวีเขาอุตส่าห์วาดตั้งนานเลยนะ
ชอบสิ แต่แค่เห็นแล้วมันรู้สึกเศร้าอะ
เศร้า รูปมันดูเศร้าหรอพี่แพม
เปล่าหรอก แต่แค่เห็นแล้วพี่คิดถึงแม่ แม่พี่ก็เคยวาดรูปพี่แบบนี้ให้เหมือนกัน พี่กวีวาดรูปเก่งดีนะ
แต่รักรู้สึกผิดอะพี่กวี ทำแบบนี้ก็เหมือนหลอกพี่แพมเลย พี่กวีไม่มีวิธีจีบแบบอื่นแล้วหรอ
พี่ก็พยายามแล้วอะแต่ว่าแพมก็ชอบรูปที่รักวาดมากจริงๆนะช่วยวาดรูปให้พี่อีกหน่อยนะ
แต่รักวาดให้เยอะแล้วนะ
พี่ว่าแพมเขาน่าชอบดูพวกงานศิลปะรูปศิลปะอะไรอย่างเงี้ย
เออฮัลโหลชายพี่อยู่หน้าคณะแล้วให้เจอไหนครับ
ครั้งแรกที่พี่เจอแพม
ได้ครับ
พี่ไปหารุ่นน้องทันตะที่คณะแล้วพี่ก็บังเอิญเห็นแพมกำลังยืนดูคนวาดรูปแถวนั้นประจำหลังจากนั้นพี่ก็บังเอิญเจอแพมอยู่บ่อยๆและทุกครั้งแพมก็จะยืนดูคนวาดรูปอยู่ตลอด
ชอบดูรูปวาดเหรอครับ
ค่ะ คงเพราะตัวเองทำไม่ได้มั้งคะเลยชอบดู
จำสายตานั้นแพมได้แพมชอบมันมาก
พี่ก็ชอบเหมือนกันครับอ๋อหมายถึงชอบดูพวกงานศิลปะนะครับ
พี่วาดรูปเป็นเหรอคะ
แบบนี้มันจะดีเหรอพี่กวี ถ้าวันหนึ่งพี่แพมเขารู้ความจริงขึ้นมาว่าพี่กวีไม่ได้เป็นคนวาดอะจะทำไง
พี่ก็รู้ว่ามันไม่ดีไม่ถูกต้อง แต่พี่ชอบแพมจริงๆนะรัก พี่ไม่แน่ใจว่าตัวตนของพี่จะทำให้แพมเขาสนใจได้หรือเปล่า รักเองก็เห็นนี่ แพมเขาเป็นคนที่เดาไม่ออกเลยอะว่ารู้สึกยังไง
เออ ก็ได้ รักวาดให้ก็ได้
จริงนะ
เออ
แกะให้น้องรัก
คือ
เดี๋ยวพี่ไปก่อนเลยกัน พี่มีขึ้นเวรอะ
ไปก็ไป
บ๊ายบาย เจอกันนะรัก
เอาไม่เอากาแฟเหรอ
พี่กวีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาจริงๆปะแก ผู้ชายอย่างพี่กวี ผู้หญิงที่ไหนจะไม่เอาวะ โอ้เป็นทั้งหมอ นิสัยดี น่ารัก แถมยังรวยอีก
ก็ไม่เสมอไปป่ะ พี่แพมอ่ะเขาไม่เหมือนคนอื่น
ยังไงอะ
รู้ป่ะว่าหนุ่มๆในมหาลัยอ่ะเรียกพี่แพมว่าอะไร
เรียกว่า
เจ้าหญิงน้ำแข็ง เพราะพี่แพมอ่ะจีบยากสุดๆ เขาลือกันว่าพี่แพมอ่ะไปเดทกับใครไม่เคยเกินสามครั้ง ส่วนใหญ่อ่ะโดนปัดตกหมดตั้งแต่รอบแรก
โหเวอร์
ไม่เวอร์ พูดจริง
แล้วนี่แกรู้จักพี่แพมได้ไงอะ
ก็บังเอิญรู้จักอ่ะ จริงๆเรารู้จักพี่แพมก่อนพี่กวีอีก
โอ้
แจนแกเรียนทันตะใช่ปะ แกพอจะรู้จักคลินิกทำฟันราคาไม่แรงบ้างปะ ฉันว่าฉันน่าจะต้องผ่าฟันคุดแล้วอ่ะ
แกลองมาที่คลินิกของคณะฉันไหมอะทำกับพวกรุ่นพี่ที่ต้องเก็บเคสเรียน น่าจะประหยัดกว่าทำข้างนอกเยอะเลยนะ
อ๋อ เอาดิ
ถ้างั้นแกก็เข้าไปลงทะเบียนจองคิวที่เว็บคณะฉันได้เลย แล้วนี่ปีนี้แกจะกลับไปสอบเข้ามหาลัยอีกป่ะดอกรัก
อืม ยังอ่ะเพิ่งน่าจะทำงานไปก่อน
คุณการดาจิตตาลักษณ์เชิญที่ช่องตรวจสามค่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะพี่หมอ ฉันตกหลุมรักพี่แพมตั้งแต่วันนั้น วันที่ฉันเห็นน้ำตาของพี่แพมครั้งแรก
ระหว่างนี้ข้างที่ผ่าฟันคุดไปอ่ะเลี่ยงการเคี้ยวของแข็งๆก่อนละแล้วหลังจากนี้ถ้ามีเวลา อย่าลืมแวะมาขูดหินปูนนะ
แล้วถ้ารักแวะมา รักจะได้เจอพี่แพมไหมคะ ฮัลโหลค่ะ มีเรื่องรบกวนสอบถามค่ะ พอดีหนูเป็นคนไข้ที่เคยไปรักษาฟันคุดกับคลินิกทันตกรรมของคณะทันตแพทย์อะค่ะ แต่ว่าอยากรักษากับพี่นักศึกษาคนเดิม หนูต้องทำการจองยังไงบ้างเหรอคะ
แล้วหลังจากนั้น ฉันก็พยายามหาทางมาเจอพี่แพมตลอด
กินไม่กลัวอ้วนเลยนะไอ้รัก
ไม่กลัวหรอก เดี๋ยวไปวิ่งเอา
แต่กลัวฟันผุก็ดีนะแกให้กลางวันเห็นกินแต่ลูกอมไม่ก็ช็อกโกแลตอะ
ผุเลย ดี ชอบ อยากไปหาหมอฟัน
คนอื่นมีแต่กลัวหมอฟัน ไอ้นี่อยากไปหาหมอฟัน ไม่เข้าใจมันเลยจริงๆ แปลกขึ้นทุกวันนะเนี่ย
พี่แพม รักเอากาแฟมาฝาก
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณนะคะพี่แพม กลับดีๆค่ะ
จ้ะ
รัก
อ๋อพี่กวี มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
รักรู้จักแพมด้วยเหรอ
อืม พี่แพมเขาเป็นหมอฟันที่ทำฟันให้รักอ่ะ
สนิทกันไหมอ่ะ
ก็ ประมาณนึงมั้ง
พี่ขอร้องอะไรแกหน่อยสิ
อะไรอ่ะ
แกช่วยพี่จีบแพมหน่อยได้ไหม พี่ชอบแพมอะนะ ช่วยพี่หน่อยนะรัก
แต่จากที่คอยแอบปลื้ม แอบรัก ฉันต้องกลายเป็นแม่สื่อให้พี่ชายของฉัน ฉันกลายเป็นคนที่ต้องหลอกพี่แพมให้รักกับพี่กวี
อืม
ใช่นะ
ส่วนฉันก็ต้องหลอกตัวเอง ว่าฉันไม่ได้รู้สึกอะไรกับพี่แพม
นี่กลับบ้านเลยวะเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปส่งนะ
อืม
ไป เย็นนี้กินอะไรดีเนี่ย
พี่มีอะไรอยากจะถามเราหน่อยอะ
พี่แพมมีเรื่องอะไรกับรักเหรอคะ
รักบอกพี่หน่อยสิ พี่สามารถไว้ใจพี่ชายรักได้ไหม?